สวัสดีครับ เรื่องราวของผม เป็นเรื่องราวความสยองขวัญ หลังจากที่ผมโดนตี ที่งานวัดในชุมชนแห่งหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้น ต้องบอกเลยครับ ว่าผมคาบเส้น เจียนอยู่เจียนไป จนได้เห็นอะไรบางอย่าง ที่น่าขนหัวลุก รวมทั้งได้รู้ว่า โลกหลังความตาย เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง เอาเป็นว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมเริ่มเรื่องเลยละกันนะครับ เรื่องราวของผม ผมต้องขอเล่าย้อนกลับไป ถึงสมัยตอนที่ยังเป็นเด็ก ซึ่งในตอนนั้น ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดทั่วไป อาศัยอยู่ในชุมชนเล็กๆ อยู่ที่บ้านกับพ่อกับแม่ รวมทั้งในชุมชนแถวๆนั้น ส่วนมากจะรู้จักกันหมด ทั้งตากับยาย ทั้งปู่กับย่า รวมถึงลุงป้าน้าอา ก็อาศัยอยู่ในแถบเดียวกัน ด้วยความที่เป็นต่างจังหวัด และเป็นชุมชนเล็กๆเลยทำให้ชาวบ้าน ทุกคนที่อาศัยอยู่แถวๆนั้น ต่างก็รู้จักกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัย ต่างจากคนในสมัยนี้ ที่ต่างคนต่างอยู่ มีชีวิตเป็นของตัวเอง และแม้กระทั่งเด็กอย่างผม ที่เติบโตขึ้นมา มีอายุไล่เลี่ยกัน ส่วนมากก็จะรู้จักกันหมด คล้ายๆกับกลุ่มเพื่อนของเซียนดัง ที่เห็นตาม YouTube แต่ในสมัยนั้น การศึกษายังมีไม่มาก ไม่ค่อยมีความรู้อะไรมากมาย พวกเราเลยใช้ชีวิต อยู่กันไปแบบตามมีตามเกิด และก็นั่นแหละครับ ด้วยวิถีชีวิต ด้วยองค์ความรู้ในสมัยนั้น ตอนที่พวกเรายังไม่ฉลาดมาก พวกเราเลยใช้ชีวิตไปวันๆเล่นสนุกไปกับกลุ่มเพื่อน แล้วอีกสิ่งหนึ่ง ที่ผมไม่รู้ว่า พวกเราทำไปทำไม นั่นก็คือการชกต่อยตี ชอบมีปัญหากับเด็กบ้านอื่น มองหน้าก็ไม่ได้ เหมือนเป็นธรรมชาติ ว่าเด็กแต่ละบ้านไม่ถูกกัน แล้วยิ่งเวลารวมตัวกัน เหมือนกับอัพพลังขึ้นมาอีกขั้น เจอกันก็ต้องต่อยตี โดยที่ผมไม่รู้ ไม่เคยเข้าใจเลยว่า พวกเราทำไปเพื่ออะไร แล้วสิ่งหนึ่ง ที่ทั้งชาวบ้าน และพวกเราชอบมากเลยก็คือ งานประจำปีที่จัดในชุมชน ซึ่งส่วนมากจะเป็นงานวัด เพราะในสมัยนั้น จังหวัดที่ผมอยู่ไม่มีห้าง ไม่มีถนนคนเดิน ไม่มีที่เที่ยวเล่นในตัวเมือง เหมือนกับคนในสมัยนี้ จนเมื่อใช้ชีวิตไป เท่าที่จำความได้ ผมจำได้ว่า ในแถบบ้านของผม จะมีวัดอยู่ สามถึงสี่ วัด เป็นวัดที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง แล้วในแต่ละช่วงปี วัดจะจัดงานเรียงกันไป ทำให้พวกเราสนุกตลอดปี แต่พวกเราทุกคน รวมทั้งชาวบ้านรู้กันว่า ในช่วงแต่ละปลายปีนั้น จะมีวัดที่ใหญ่ที่สุด จัดงานประจำปีเป็นงานสุดท้าย ซึ่งเป็นงานใหญ่ มีมโหรสพหลายอย่าง รวมทั้งชาวบ้านทุกคน ต่างก็เฝ้ารองานนี้ทุกปี พวกผมเองก็เช่นกันครับ จนเมื่อเวลาใกล้มาถึง พวกเราเลยมาคุยกัน ว่าจะไปเที่ยวงานวัด แล้วก็นัดกันว่า จะไปเที่ยวกันวันไหน และคุณผู้ฟังครับ ในขณะที่พวกเราคุยกัน เพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่บ้านอยู่ระหว่างกลาง ไม่ค่อยมีปัญหากับใคร รวมทั้งรู้จักคนบ้านอื่นอยู่บ้าง มันก็บอกว่า งานวัดปีนี้ ให้พวกเราระวังตัว เพราะมันเห็นว่า เพื่อนมันที่อยู่อีกบ้านหนึ่ง จะมาเที่ยวงานวัดนี้ด้วย โดยที่จะมากันเยอะ มันเลยอยากให้พวกเรา มองซ้ายมองขวาให้ดี แล้วก็ระวังตัวให้มาก เออ ข้าก็ได้ข่าวมาเหมือนกัน ว่าปีนี้จะมากันจากหลายที่ ไม่ได้มีแค่เด็กบ้านนั้นบ้านเดียว น่าจะมาทุกทางเลย พวกเราก็ระวังก็แล้วกัน มาเหอะวะ ข้าไม่กลัวหรอก กล้ามาเหยียบเราถึงที่ ข้าพร้อมหมดแหละ จะมาเท่าไหร่ก็มา ในวันนั้น หลังจากพวกเราคุยกัน ก็ต้องบอกว่า แม้พวกเราจะรู้ตัว ว่าถ้าพลาดพลั้ง อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต แต่บอกตรงๆเลยครับ ว่าเพื่อนหลายๆคน รวมทั้งผมไม่รู้สึกกลัว ไม่รู้สึกอะไรแม้แต่นิดเดียว รู้แค่ว่าอยากสนุก อยากออกไปเที่ยวกับเพื่อน จนเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อวันนั้นมาถึง พวกเราตื่นเต้นกันมาก เลยมารวมตัวกัน ครื้นเครงกันตั้งแต่เช้า แล้วไม่ใช่แค่พวกเรา แต่กับผู้ใหญ่หลายๆคน รวมทั้งพ่อของผม พ่อของเพื่อนๆ ผู้ใหญ่จากบ้านอื่น ที่เขานับถือกัน ไม่มีปัญหาอะไรกัน ก็มาช่วยงาน เมาหัวราน้ำ จนแม่บ่นกันตั้งแต่เช้า กลางวันวันนั้นก็ผ่านไป บางคนนอนพักเอาแรง บางคนไปช่วยงานที่วัด และคุณผู้ฟังครับ เมื่อช่วงเวลาค่ำมาถึง ผมกับกลุ่มเพื่อน ที่รวมตัวกันได้ยี่สิบกว่าคน ก็ขี่มอเตอร์ไซค์คนละคัน บางคนก็ซ้อนกันไป บางคนมีสาวซ้อนไปด้วย ส่วนตัวของผม มีเพื่อนผู้ชายซ้อนไป คือผมเซ็งมาก ไม่รู้ว่า ทำไมแค่นั่งธรรมดาไม่ได้ แต่ต้องเกาะเอวผมด้วย ในค่ำวันนั้น มอเตอร์ไซค์สักสิบกว่าคัน กับคนประมาณยี่สิบคน มุ่งหน้าตรงไปที่งานวัด บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุก และเมื่อไปถึง พวกเราจอดรถเรียงกัน ประดุจว่ามีแต่ฮาเล่ พอลงมาก็ทำเสียงดัง เดินแกว่งมือออกข้างทำทรง เดินขยโยกเหมือนขี้ติดตูด ตรงเข้าไปในงานวัด พอเข้าไปถึง ด้วยความที่มากันเยอะ ต่างคนต่างรู้สึกว่า เริ่มรำคาญกันเอง เพราะมากันเยอะเกินไป ทำอะไรไม่สะดวก แวะซื้ออะไรก็ไม่ได้ พวกเราเลยเดินแยกกัน จนตัวของผม แยกมากับเพื่อนสามคน รวมตัวผมเอง เป็นทั้งหมดสี่คน เมื่อเดินไปเรื่อยๆ เราก็แวะซื้อของกิน ซื้อพวกลูกชิ้น ซื้อขนมเบื้องอะไรกันไป แล้วเมื่อเดินไปอีกสักพัก ในจังหวะนั้น ผมได้เห็นว่า บริเวณตรงกลางงานวัด เขามีชิงช้าสวรรค์ มีขนมสายไหม ผมเลยกะว่า ผมจะเดินเข้าไปดูเล่นๆ ว่าราคากี่บาท พอจะซื้อกินได้หรือไม่ ในจังหวะที่เดินเข้าไป ผมไม่ได้บอกใครเลย รวมทั้งเดินตัดกลางล็อก ตรงจุดที่เขาขายของ เพื่อลัดไปชิงช้าสวรรค์ และคุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้น ตอนที่ผมเดินไปใกล้ ก็ปรากฏว่า ในเวลาแค่เสี้ยววินาที มันเหมือนกับว่า มันมีไม้หน้าสาม หรือมีเหล็กอะไรยาวๆ พุ่งมากระทบกับหัวเร็วมาก ตรงระดับกลางศีรษะพอดี จนเสียงฟาดดังสนั่น และจากสิ่งที่เกิดขึ้น เพียงเท่านั้นแหละครับ คือไร้รอยต่อ ทอเต็มผืน หลับเต็มตื่น ผมนอนลงกับพื้น แทบจะหลับฝันดีทันที มันเหมือนไฟดับเลยครับ ขาผมอ่อนไม่มีแรง เมื่อรู้สึกตัวอีกที ผมนอนแนบอยู่กับพื้น มีคนยืนมองเต็มไปหมด ตอนนั้นผมเจ็บมาก ไม่ชาแม้แต่นิดเดียว คือทั้งมึน ทั้งปวดหัว เหมือนหัวจะแตกออกมา แล้วพอโดนแบบนั้น ด้วยความเป็นวัยรุ่น ความอายย่อมชนะความเจ็บ คือเหมือนกับร่างกายมันไปเอง ผมพยายามลุกขึ้น พยายามทำเหมือนไม่เป็นอะไร รวมทั้งกลัวโดนซ้ำด้วย แล้วผมก็พบว่า ตอนกำลังลุกขึ้นมา ผมได้ยินเสียงเพื่อน เสียงชาวบ้าน แตกตื่นวุ่นวายกันไปหมด แล้วเมื่อลุกขึ้นมาได้ ผมพยายามตั้งสติ มองสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆ ก็ปรากฏว่า จากการที่ผมโดนตี ทำให้ผมตาพร่า มองอะไรไม่ชัด เหมือนกับคนตาบอดไปครึ่งหนึ่ง หรือใส่แว่นดำหนาๆ จนผมใจเสีย คิดว่าคงโดนส่วนสำคัญ และในจังหวะที่ผมยืน ผมเริ่มเห็นภาพ ว่ามีคนหนึ่งยืนอยู่ ด้วยอาการเก้ๆกังๆ ในมือถืออะไรบางอย่าง แล้วหลังจากนั้น ผมเห็นเพื่อนที่วิ่งตามมา พยายามวิ่งเข้าไป คนคนนั้นเลยวิ่งหนี ผมเลยได้เห็นอีกว่า เพื่อนของผมวิ่งไล่ แต่ภาพที่ผมเห็น ผมเห็นไม่ค่อยชัด คือมันยืดยาว ภาพไหลเป็นเส้นๆ คล้ายๆกับทีวีเสีย หรือเวลาดูหนัง จากม้วนวิดีโอเก่าๆ แล้วจากวัดสว่างสว่าง ผมได้เห็นว่า มันเหมือนกับวัดมืดไปหมด มันไม่สว่างเท่าเดิม รวมทั้งรอบๆข้าง ผมเห็นเป็นควันดำๆ ทุกอย่างขมุกขมัว แล้วอะไรทราบไหมครับ สิ่งที่ผมรู้สึกว่า มันทำให้ผมกลัว หลอนจนแทบจะเป็นบ้า นั่นก็คือว่า แม้ว่าผมเห็นชาวบ้านมากมาย แต่ผมมองใครไม่ออกเลย ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เหมือนกับมองไม่เห็นหน้า แล้วยิ่งเสียงของพวกเขา ยิ่งทำให้ผมขนลุก เพราะผมฟังไม่ออก มันเหมือนกับเทปยืด หรือคีย์เสียงเพี้ยนไปหมด แต่สิ่งที่ผมทำ คือไม่รู้ทำได้อย่างไร แต่ผมพยายามวิ่ง พยายามตามไปกับเพื่อน เพื่อจะไล่ตามคนคนนั้น แต่ต้องบอกเลยครับ คือผมวิ่งไปมัวๆ ไปตามความรู้สึก เพราะมองแทบไม่เห็น แล้วพอวิ่งไป ผมรู้สึกเหมือนกับว่า เพื่อนค่อยๆหายไปทีละคน บางคนหมดแรงระหว่างทาง บางคนเลี้ยวไปผิดทาง บางคนไม่รู้หายไปไหน แต่ด้วยความแค้น ความเจ็บน้อยลงแล้ว แล้วเริ่มมองเห็นชัดขึ้น ผมเลยกะว่า เพื่อนตามไม่ทันก็ไม่เป็นไร แต่ผมจะตามไป แล้วจะต้องเอาคืนให้ได้ จนในที่สุด เมื่อผมวิ่งไปเรื่อยๆ ก็ปรากฏว่า ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าเขาเหนื่อย หรือว่าเขาเป็นอะไร แต่เมื่อไปถึงจุดหนึ่ง บริเวณด้านหลังวัด อยู่ๆ เขาก็กลับหยุดนิ่ง ยืนเฉยมองไปข้างหน้า หันหลังมาให้กับผม คือเขานิ่งมาก นิ่งจนหน้าขนลุก แต่สิ่งที่ผมคิด คือคิดอยู่อย่างเดียว ว่าเอาแน่ ผมจะต้องเอาคืนให้ได้ ไอ้เชี่ย มึงโดนกูแน่ กูอยู่ของกูดีๆ มึงมาตีหัวกูทำไม ในวินาทีนั้น ผมตะโกนด่าออกไปเสียงดัง พร้อมกับก้มลงไปหาไม้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ในตอนนั้นเอง ผมเห็นว่าคนคนนั้น หันตัวไปทางซ้าย ก่อนจะหนีเข้าไปด้านหลัง คือเข้าไปหลบหลังเจดีย์หรือที่ใส่กระดูกอะไรสักอย่าง ที่ปกติจะอยู่ตามวัด แล้วข้างในมีกระดูกคน คือเจดีย์หลังนั้น สูงเลยหัวคนประมาณหนึ่งเมตร คนคนนั้นเลยหลบเข้าไปแอบด้านหลัง เพียงแค่แวบเดียว ผมไม่รู้เลยครับ ว่าเขาหายไปไหน ไม้ก็ยังหยิบไม่ได้ แต่ผมไม่สนใจแล้ว มือเปล่าผมก็ลุย ผมเลยวิ่งเลี้ยวตามไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า ทันทีที่ผมวิ่ง แล้วเลี้ยวอ้อมหลังเจดีย์ปรากฏว่า ผมเบรกแทบไม่ทัน จนเกือบจะบาดเจ็บซ้ำสอง เพราะว่าตรงนั้นไม่สามารถไปไหนต่อได้ เพราะมันเป็นทางตัน เป็นกำแพงด้านหลังวัด ที่ผมเกือบชน คือไปต่อไม่ได้แน่ๆ นอกจากจะปีน หรือหนีข้ามรั้ว ที่สูงมากๆออกไป ผมตกใจมากครับ เพราะกำแพงตรงนั้น น่าจะสูงไม่ต่ำกว่าสามเมตร แล้วเป็นกำแพงเรียบหมด คงไม่น่าจะปีนขึ้นไปได้ นอกจากเหยียบเจดีย์ขึ้นไป แล้วถ้าปีนขึ้นไป จะลงอีกฝั่งได้อย่างไร เพราะถ้ากระโดด คงต้องบาดเจ็บแน่ๆ ผมเลยพยายามมองรอบๆพยายามตั้งสติ มองซ้ายมองขวาให้ทั่วๆแล้วเมื่ออยู่กับตัวเอง ผมเลยได้เห็นว่า รอบตัวของผมนั้น ผมเห็นมีแต่เจดีย์ มีแต่ที่เก็บกระดูกเต็มไปหมด แล้วผมไม่รู้เลยว่า ทำไมถึงมีควันดำๆเหมือนกับขมุกขมัวไปมา แล้วด้านบนหัวของผม ผมขนลุกมากเลยครับ ผมเห็นท้องฟ้าเป็นสีแดง มีเมฆครึ้มสีดำ เหมือนผมอยู่อีกโลกหนึ่ง มีแต่เสียงนกเสียงกา มีตัวอะไรก็ไม่รู้ บินวนทั่วไปหมด เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย ผมกลัวมากครับ และสิ่งเดียวที่คิดได้ คือต้องออกไปจากที่นี่ อย่างน้อยออกไปหาคน หรือไปอยู่ที่งานวัด แต่คุณผู้ฟังครับ ผมได้เห็นว่า เจดีย์ที่อยู่รอบตัวผมนั้น มันมีอยู่ทั่วไปหมด ไกลสุดลูกหูลูกตา มองไปไม่มีทางออก ไม่ว่าจะมองทางไหน ผมก็เห็นแต่ควัน เห็นแต่เจดีย์อยู่ทั่วไปหมด แล้วในจังหวะนั้น ผมได้ยินเสียงเรียก แต่ผมจำไม่ได้ ว่าเขาเรียกว่าอะไร หรือส่งเสียงแบบไหน แต่ผมรู้ได้เอง ว่าเขาเรียกผมแน่ๆ ผมเลยหันกลับไป ทำให้ในตอนนั้น ผมหันกลับไปที่เจดีย์องค์เดิม ที่ตั้งอยู่ข้างกำแพง ผมเลยได้เห็นว่าที่ฐานเจดีย์ตรงนั้น มีชื่อคนคนหนึ่ง น่าจะเป็นเจ้าของกระดูก ได้เขียนติดอยู่ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ในตอนนั้น ปรากฏว่า มันเกิดเรื่องน่าเหลือเชื่อ คืออยู่ๆมันมีมือยื่นออกมา คือทะลุออกมาจากเจดีย์ ตรงเข้ามาจับตัวของผม แล้วพอเขาจับได้ เขาดึงผมไปข้างหน้า จนผมตกใจมาก กลัวว่าหัวจะฟาด กระแทกเข้ากับเจดีย์ แต่ไม่เป็นแบบนั้นครับ ในจังหวะที่ผมยื้อ พยายามสู้กับแรงเขา แต่ปรากฏว่า ผมสู้แรงเขาไม่ได้ เขาค่อยๆดึงผมเข้าไป แล้วผมไม่อยากเชื่อเลยว่า มันเหมือนกับว่าผม หัวทะลุหลุดเข้าไปในเจดีย์ และสิ่งที่ผมเห็นคือ ผมเห็นข้างในนั้น มีคนอายุพอๆกับผม นั่งกอดเข่าอยู่ด้านใน โดยที่ข้างในทั้งแคบ ทั้งมืดไปหมด แล้วคนคนนั้น เหมือนกับกำลังนั่งร้องไห้ ผมตะโกนเลยครับ บอกว่าอย่ามายุ่ง บอกให้ปล่อยผมไป แล้วผมสู้สุดใจ พยายามกระชากตัวเองออกมา แล้วในตอนนั้น ผมโชคดีที่ว่า มีเพื่อนคนหนึ่งวิ่งตามมาเจอ เพื่อนเลยช่วยดึงผมออกมา แต่ตอนที่กำลังช่วย ทุกอย่างชุลมุนมาก มันสับสนไปหมด สุดท้ายเลยกลายเป็นว่า มือนั้นเปลี่ยนไปจับตัวของเพื่อน พยายามดึงเพื่อนเข้าไปแทน แล้วไม่รู้อย่างไร ผมทำสิ่งที่ไม่น่าทำ คือผมผลักเพื่อนเข้าไปแทน คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ ภาพที่เห็นตอนนั้น เป็นภาพที่น่าเหลือเชื่อ เกินกว่าที่ผมคาดคิด ผมเห็นเพื่อนคนนั้นหลุดเข้าไป หายเข้าไปในเจดีย์ตอนนั้นผมช็อกมาก ทั้งตกใจ ทั้งปวดหัวไปหมด จนสติแทบขาด ผมเลยตัดสินใจ เป็นยังไงก็เป็นกัน ผมจะต้องหาทางออก เลยวิ่งออกไปเรื่อยๆ แต่เชื่อไหมครับ ไม่ว่าจะทำอย่างไร ผมทั้งวิ่งทั้งเดิน หาทางออกเป็นชั่วโมง แต่ก็หาไม่พบ ยิ่งวิ่งยิ่งวน แล้วก็กลับมาที่เดิม ตอนนั้นผมร้องไห้ ผมทำอะไรไม่ถูก เลยนั่งคุกเข่าลง ยกมือพนมขอว่า ผมอยากออกไปจากที่นี่ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยผมด้วย และหลังจากนั้น ในเวลาเพียงไม่ถึงนาที พอมองไปทางซ้าย ผมมองเห็นงานวัด คือเป็นงานวัดปกติ อยู่ห่างกันแค่ไม่กี่ก้าว ผมเลยวิ่งออกมา กะว่าจะบอกชาวบ้าน บอกเพื่อนที่เหลือ หรือบอกใครก็ได้ ว่าให้ช่วยเพื่อนอีกคนด้วย เพราะเพื่อนหายเข้าไปในเจดีย์แต่พอผมวิ่งมาถึง ยังไม่ทันพูดคุยกับใคร ผมได้เห็นว่า ผมเห็นชาวบ้านทุกคน เป็นคนไม่มีหัว ตัวเป็นเหมือนกับควัน ลอยไปลอยมา คือเหมือนกับว่า ทุกคนไม่ใช่คน ผมสติแตกเลยครับ วิ่งทั่วไปหมด จะหาทางออกจากงานวัด แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตอนนั้นผมง่วงมาก ผมอยากจะหลับให้ได้ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากออกไป ผมเลยพยายามฝืน แต่สุดท้าย ผมฝืนความง่วงไม่ไหว เลยเอาตัวไปนั่งพิง เอนหลังพิงกับร้านขายของ พร้อมกับบอกตัวเองว่า อย่าตาย ผมยังตายไม่ได้ ผมแค่ง่วง จะขอแค่นอนหลับเฉยๆ หลังจากนั้น ผมหลับวูบไปเลยครับ แล้วตอนที่ผมหลับ มันเหมือนกับผมล่องลอย เหมือนกับลอยไปเรื่อยๆ ไปที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ผมรู้สึกสบายมาก จนสักพัก ผมรู้สึกว่า เหมือนกับมีคนเอาเลื่อย หรือเอาเหล็กอะไรสักอย่าง มาหั่นเข้าที่หัว รวมทั้งตอกที่หัวหลายครั้ง จนผมรู้สึกเจ็บมาก แต่ในเวลาไม่นาน ผมรู้สึกว่า ผมเห็นไฟขาวๆ แล้วก็ได้กลิ่นยา เหมือนกับยาโรงพยาบาล สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ผมมารู้สึกตัวอีกที ผมพบว่าตัวเอง มาตื่นที่ห้องรวมโรงพยาบาล แล้วพอตื่นขึ้นมา ทั้งคุณหมอ ทั้งคุณพยาบาล ก็เข้ามาดูกันเพียบไปหมด ตอนนั้นผมปวดหัวมาก เขาถามอะไรก็ตอบไม่ถูก พูดอะไรมั่วไปหมด เขาเลยให้นอนพัก จนอีกสักพัก เมื่อเพื่อนมา พ่อกับแม่มาเยี่ยม ผมเลยถามว่า จับคนตีได้หรือไม่ แล้วเขาเข้ามาตีผมทำไม ยังไงนะ มึงหมายความว่ายังไง แล้วต้องจับใคร พูดอะไรไม่เห็นเข้าใจเลย เอาก็ไอคนที่ตีหัวกูไง มันวิ่งหนีไปหลังวัด พวกมึงก็วิ่งไล่อยู่กับกู มึงจำไม่ได้หรือยังไง หลังจากผมพูดออกไป ผมเห็นว่า ทุกคนทำหน้างง พ่อกับแม่ก็งง จนหันไปมองหน้าเพื่อนอีกที แล้วสุดท้าย เพื่อนของผมบอกว่า ไม่มีใครตีผมเลย แต่เหล็กบนนั่งร้านหล่นใส่ เป็นเหล็กที่เขาเอามาดามไฟ แล้วหล่นมาพร้อมกับหลอดนีออน คือหล่นลงมาทั้งแผง กระแทกหัวผมเข้าอย่างจัง จนผมสลบคาที่ แล้วก็เป็นความจริงที่ว่า ผมนอนอยู่แบบนั้น เป็นเวลาเกือบครึ่งชั่วโมง เลือดไหลเต็มพื้นไปหมด กว่ารถพยาบาลจะมา คือไม่ได้วิ่งไล่ใคร ไม่มีคู่อริ หรือใครเข้ามาตีผมทั้งนั้น ผมงงเลยครับ งงมากจริงๆ แล้วก็พบความจริงอีกอย่างหนึ่งว่า ก่อนจะออกมาอยู่ห้องรวม ผมอยู่ห้อง ไอ ซี ยู และผมหลับไปแล้วถึงสี่วัน ก่อนจะตื่นขึ้นมาวันนี้ หลังจากนั้น ผมเลยนอนทบทวน คิดถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้น แม้ความรู้สึกจะเหมือนจริงมาก แต่เอาเข้าจริงๆแล้ว ทุกอย่างไม่เมคเซนส์ คงเป็นเรื่องจริงไม่ได้ แต่เมื่อนึกไปนึกมา ผมนึกขึ้นมาได้ว่า ตอนผมหลุดออกมาจากเจดีย์ ผมเห็นเพื่อนที่มาช่วยผม ที่ชื่อว่าไอ้โหน่ง โดนดึงเข้าไปในเจดีย์ จนเมื่อกลุ่มเพื่อน มาเยี่ยมผมอีกครั้ง ผมเลยถามหาไอ้โหน่ง ว่าเป็นอย่างไรบ้าง สรุปว่าตอนนั้น ผมโล่งใจมาก เพราะเพื่อนบอกว่า ไอ้โหน่งนั่งอยู่ข้างนอก เพราะพยาบาลให้เข้ามาทีละกลุ่ม กลัวจะเสียงดังวุ่นวาย ผมเลยโล่งใจ นอนรักษาตัวให้หาย ส่วนเรื่องค่ารักษา หลวงพ่อที่วัดบอกว่า เขาจะดูแลให้ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ผมนอนรักษาตัวอย่างเดียว แต่ก็ปรากฏว่า จากที่คิดว่าทุกอย่างจะจบ แต่มันกลับไม่จบ เมื่อผ่านไปอีกไม่กี่วัน ผมได้พบว่า เพื่อนที่มาเยี่ยมผม มันบอกกับผมว่า ไอ้โหน่งตายแล้ว ซึ่งไอ้โหน่งคือคนที่มาช่วยผม แล้วผมผลักมันเข้าไปในเจดีย์ สิ่งที่เพื่อนบอกก็คือว่า ไอ้โหน่งไหลตาย นอนหลับไปเฉยๆ เพิ่งเก็บศพเมื่อเช้านี้ ผมไม่รู้หรอกครับ ว่าควรทำอย่างไร เลยได้แต่เฝ้ารอ ให้ถึงวันออกจากโรงพยาบาล จนกระทั่งเมื่อออกมาได้ สิ่งที่ผมคิด ผมอยากรู้ว่า สิ่งที่ผมเห็นในฝัน มันเกี่ยวกันจริงหรือไม่ จนพอจะไปไหนเองได้ ทีแรกที่ผมไป ผมเลยไปที่วัด แล้วเข้าไปดูด้านหลัง และคุณผู้ฟังครับ ทันทีที่ไปถึง คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า สิ่งที่ผมเห็นตรงนั้น มีเจดีย์องค์นั้นอยู่จริงๆ แล้วชื่อที่ผมเห็น เขาเขียนว่าอาทิตย์ เป็นชื่อเดียวกับที่ผมจำได้ เหมือนกับที่ผมเห็นในฝัน แล้วเจดีย์หลังนั้น เป็นเจดีย์เดียวกัน กับที่ผมเคยทะลุเข้าไป คือสภาพเหมือนกันทุกอย่าง แล้วผมเคยเห็นว่า มีคนนั่งกอดเข่า ร้องไห้อยู่ข้างในนั้น ผมไม่รู้แล้วครับ หลังจากนั้นผมบวชเลย แม้จะได้แค่บวชเณร แต่ผมรอไม่ไหวแล้ว แล้วตอนที่บวชตอนนั้น หัวผมมีแต่รอยแผล จากการโดนเหล็กหล่นใส่ จำนวนทั้งหมด สี่สิบสาม เข็ม จนเด็กวัด ถึงกับกลัวผมมาก จากเรื่องทั้งหมด ผมไม่รู้เลยครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อนึกย้อนกลับไป ผมคิดว่า ในช่วงเวลานั้น ผมอาจจะคาบเส้น เกือบจะไปอีกโลกหนึ่ง แต่สุดท้ายมีเพื่อนตามมา คือไม่รู้ว่าตามมาได้อย่างไร แล้วตามมาจริงหรือไม่ เพราะไม่เคยคุยเรื่องนี้เลย จนถึงตอนที่เพื่อนเสีย แล้วก็เป็นความจริงว่า ตอนที่ผมป่วยอยู่โรงพยาบาล เพื่อนคนนั้นเอาแต่นั่งอยู่ข้างนอก ไม่เคยเข้ามาเยี่ยมผมเลย แล้วสุดท้าย เป็นเพราะผมหรือไม่ ที่ผลักเพื่อนเข้าไปแทน เพื่อนก็เลยต้องตาย